สวัสดีครับ เช้านี้บุญมีมารายงานตัวครับ พร้อมกับกินข้าวโชว์ครับ คลิปนี้จะมีเอ่อทั้งตอน เช้านะคะ ทั้งตอนเช้าแล้วก็ของเมื่อคืนที่แม่กิ่งได้ถ่ายพวกเขาไว้เนาะ ตอนที่แม่กิ่งเอาปลาเส้นให้กินค่ะ แต่ที่แน่ๆคือตอนนี้เช้านี้ก็เนี่ยค่ะ มีใครอยู่ในห้องกับแม่บุญมีนะครับ บุญมีกินข้าวครับ บุญมีกับสตูลนะคะ บุญมีกับสตูลอยู่กับแม่ ตอนนี้ยังลีลาอยู่นะคะ ยังลีลาอยู่ จะวิทน้ำก่อน เพราะว่าอาหารแม่จะเอาผสมกับน้ำให้กินนะคะ เขาก็จะนั่งวิทน้ำของเขาก่อน พอวิทน้ำเสร็จเดี๋ยวเขาก็กินเนื้อค่ะ ประมาณนั้นเนาะ ส่วนคนสวยของเราสตูลก็อ้อนแม่เหมือนเดิมค่ะ นางก็จะอ้อนแม่ ในขณะที่พี่พี่บุญมีเอ่อกินข้าวนางอ้อนแม่เสร็จ แล้วเดี๋ยวนางอ้อนแม่เสร็จไม่สำเร็จเดี๋ยวไปดูนะคะว่านางทำยังไง ตอนนี้เริ่มเริ่มวิทน้ำหมดแล้วนะคะ เริ่มวิทน้ำหมดแล้ว กำลังกินเนื้อนะคะ กำลังกิน อาหารเนาะสำหรับบุญมีของเรา ตื่นมาแม่ก็จะต้องให้เขากินก่อนค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้สามารถเดินเหินวิ่งเดินไปเหินไปกินได้เหมือนกับน้องๆเนาะ แม่ก็ต้องให้เขากินน้ำกินอาหารให้เรียบร้อยก่อนค่ะ เช้าๆ แล้วก็คนสวยของเราเนี่ยค่ะ หลังจากที่อ้อนแม่ไม่สำเร็จก็มานอนเอกเนก หลับด้วยนะคะ ไม่ใช่ไม่หลับนะคะ เผลอแป๊บเดียวเองนะคะ และนี่ก็คือเป็นภาพที่ของเมื่อคืนนี้ตอนที่แม่กิ่งไลฟ์ทางตอตอนะคะ ตอนที่เราไลฟ์ทางตอตอเนาะ บุญมี น้องๆก็จะวนเวียนมาหอมกันนะคะ คนโน้นคนนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่แม่กิ่งให้กินปลาเส้นค่ะ กินกินปลาเส้นแล้วก็ขนมขบเคี้ยว กินกันอย่างอร็ดอร่อยมากเลยนะคะ แต่ละคนนี่ไม่เงยหน้าเลยนะคะ ก้มหน้าก้มตากินกัน อร่อยมากเลยใช่ไหมลูก อร่อยมากเลยค่ะ เป็นปลาเส้นแล้วก็ขนมที่แม่นาให้แม่กิ่งไปซื้อรอบก่อนนะคะ ที่แม่นาให้แม่กิ่งไปซื้อรอบก่อนเนาะ ก็จะมีให้กินเป็นบางวันค่ะ บ้านเราก็จะมีให้กินเป็นบางวัน เห็นพวกเขาได้กินมีความสุขแบบนี้ก็ดีใจนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ แม่นาแล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านที่ได้เมตตาเด็กๆมานะคะ เห็นเอ่อปลาเส้นกระจัดกระจายแบบนี้เดี๋ยวเผลอแป๊บเดียวก็เกลี้ยงนะคะ แป๊บเดียวก็เกลี้ยง แต่ถึงยังไงพ่อพ่อแม่ก็ยังเมตตาพวกหนูมาได้อยู่นะคะ ใช่ไหมลูก เออกินเสร็จแล้วก็เล่นกันต่อนะคะ เล่นกันสนุกสนาน คึกคักคึกคักกันได้ตลอดค่ะสำหรับลูกบ้านนี้ พวกเขาก็จะมีแต่ความน่ารักมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอย่างเงี้ยค่ะ ให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็น อันนี้คือหลังจากกินเสร็จแม่เก็บเสร็จแล้วนะคะ บางคนก็จะขึ้นมานอนเอกเขนก อันนี้สตังกับพี่ทองก้อนนะคะ สตังกับพี่ทองก้อนนอนบนหลังกรงเนาะ และอันนี้ก็ทองมณีนะคะ ทองมณีนอนพุงป่องเลยนะคะ ทอง ทองมณีแล้วก็ทองทวีนะคะ แต่ละคน นอนอย่างมีความสุขมากมายเลยนะคะ งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความสุขให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นไป แค่นี้ก่อนนะคะ ปิดท้ายด้วยสตูลน้อยของเราค่ะ มีความสุขอยู่ในห้องน้ำค่ะนาง วันนี้สตูลรายงานตัวแค่นี้ก่อนนะคะ ในคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมสตูลนะคะ ขอบคุณค่ะ